เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตา ของ กล้องนี่นะ เอา ไปโบกมือบายบายได้เลยนี่ฮะ
ฮะ บ่มีคนซอยหัว
เอารถไปแซ่
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิมนิโชติรัง
สัพพิติโย ภวันวันตรายอายุวันโนสุขัง เอจังวุฒาปัจจายกโรกภยาเวราโสกันตรายาปิวินาสันตุ ภะกยังสุขังพลังสิริชีวสิทธิภวันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธังราคันตุสัพพเทวตาสัพพมังคลังราคันตุสัพพสักยานังนันทิวัตโนตะบัลลังเกสีเสปตวิโปก อภิเสก ทักขินานิกาตวานรคันตติ
เอามา คือข่าวเนี่ยเอามันจะ
เอานี่เสียบตรงนี้คุณแม่ไปเอา
ไปคอไป
พี่แต่น้ำจะไหน น้ำจะไหน
ครับผมตู้อย่างเดียวเลย
นี่รีจิบจิบเลยว่าซั่น
เคยขายของเลย สองสี่แปดเก้าเอาอะไร
อ๋อแปดเก้าพี่ ติ่ง
คุณยายต่อย บอกคนถือแก้วไปใส่เปลี่ยนเสื้อผ้าไหมนะ บัดเอา
เอาเลยครับ
ก่อนเลย
อ่า
อย่าลืมได้ปีหน้ามาอีกนะคะ ห้ามเจ็บห้ามป่วยเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงจ้ะค่ะ ปีหน้าเจอกันอีกค่ะ
มนอีกเด้อตี
ปีหน้ามนอีกเด้อค่ะ
โอ้มนต์ข้ามปีรุ่นนี้มนต์ข้ามปี
ลองไปเลยบ่
โยมก็อายุยืนๆเด้อโยมก็ได้ ไปเอาปลักมาให้ครับ
อ่าอันนี้นี่
รถเบนซ์คันนั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งตี ตัวตัวตัว
พี่ก็ได้ก็ได้ได้บ่หาย
น้ามานั่งเลย แจกเลยเนาะแหละพี่ต่อยจะ
เชียงไว้ก็เลยได้ออก
คนละผืน
ได้ดอก
เออ
กระยาดอกเลยมา
ยังอายุยังบ่ถึงเจ็ด
อายุน้อยกว่า
เออลูกหมูเด้สะ
นี่ไง
แทนลุงหมูแทนลุงหมู
ร่ำรวยร่ำรวย
มีความสุขความเจริญ
ร่ำรวยเฮงเฮง
มาแล้ว
ร่ำรวย
มาแล้ว
ลูกหมูนั่ง
ลูกหมูนั่ง
มาแล้วตัวนึง
มีเลย
แล้วนางอยู่ท่าเล็ก
นะคะ สาธุ เอาไว้เช็ดหน้าเช็ดตาค่ะ
แข็งแรงนะครับอายุมัน
โอ้ยายพ
เอาไว้เช็ดเหงื่อไปเวลาฮ้อน
ไปใส่เต่าลอกเต่าลอกต้องเปลี่ยน อ้าวอันนี้ก็เต่าอีกแล้ววันนี้แม่ค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงก่อนลูก มันหลายยี่ห้อขนาด เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตา ก็เห็นเฮ้ยพูดนะ ลูกผู้ใดเนาะเออ เอานั่งลงมามามา
นั่งลนหลาย
เออ เอาอันนี้วิดีโอเด้อโบกมือเด้อโบกมือเด้อ เออลุงโง่ยิ้มหน่อยแม่
ไปโบกไปก่อนเด้อ
เออโอ้ มามามาอันหนึ่ง ดุกดิกหน่อยดุกดิกหน่อยดุกดิกหน่อยวิดีโอวิดีโอเออโอ้ย จะอยู่อีกร้อยปีร้อยปีหมื่นปีหมื่น อ่าหนึ่งเย่ เอาโอเค
ใกล้ๆบ่ได้บ่ได้ยิน
มา
บอกต้องโค้งผู้ชายมาเล่นนะบอก
บ่บ่อย่าไปอยู่กับเขา
คิดนะ
มาลูกมา โอ้ปีนี้อยากรำละอยากรำด้วย
อะไรแล้วมารำด้วยกัน
มาเลยรำด้วยกัน
นะ
กำลังเก็บ
มามามาอ่าหนึ่ง ดุกดิกหน่อยดุกดิกหน่อยดุกดิกหน่อยวิดีโอวิดีโอเออโอ้ย จะอยู่อีกร้อยปีร้อยปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี